สวัสดีครับ พบกับรายการ จิบกาแฟคุยดาบโดยเอสุโขทัยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบ ละนะครับ ก็จิบกาแฟสักหน่อยนะครับ เช้าๆก็ไม่เช้าละเก้าโมงละ วันนี้อากาศดีนะครับ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ก็เลยออกมา นั่งพูดคุยข้างนอกได้นะครับ ปกติบริเวณนี้ก็เป็นร่มไม้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้า ช่วงอากาศร้อนๆมันก็ร้อนนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบ เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ เป็นวันเฉลิมพระชนม์ของพระ ราชินีนะครับ เป็นวันศุกร์ก็เลยมาผิดวันนิดนึง พอดีดาบเล่มนี้มีน้องๆในกลุ่มนะครับ ที่ เป็นนักสะสมอยากให้เอามาทำคลิปนะครับ ว่าพี่ขอสักคลิปหนึ่งว่าดาบเล่มนี้น่าสนใจนะครับ ก็เลยเป็น อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ ชื่อ ดาบเงี้ยว นะครับ เมืองแพร่นะครับ เดี๋ยวเราก่อนเราจะมา คุยกันเรื่องเงี้ยวเมืองแพร่เนี่ย รู้สึกถ้าจำไม่ผิดผมเคยทำไป อี พี หนึ่งละ ว่าเอ๊ะเงี้ยวนี่คืออะไร คำว่าเงี้ยวเนี่ยจริงๆเรา ถ้าใช้เป็นคำพูดก็คือเป็นเหมือนกับคำแสลงที่คนไทยไปเรียก คนไทยใหญ่นะครับ ที่อพยพมาอยู่ในเมืองแพร่เนี่ยว่าเงี้ยวนะครับ แต่จริงๆเขาคือชนชาติไทยใหญ่นะครับ ถ้าเราไปเรียกเขาเงี้ยวเนี่ยก็เหมือนกับคนไทยเรียก คนจีนสมัยก่อนว่าไอ้เจ๊กอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนกับเป็นคำแสลงแสลงนิดนึงนะครับ แต่ในฐานะที่ว่าในวงการดาบเนี่ยเราเรียกว่าดาบเงี้ยวเมืองแพร่ก็เลยถือว่าเราเรียกเป็นดาบแล้วกันนะครับ ไม่ได้เรียกเป็นเรื่องของชนชาตินะครับ เงี้ยวเมืองแพร่เนี่ยเดี๋ยวเล่าเกริ่นๆนิดนึงแล้วกัน แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะก็เพื่อนๆลองไปหาใน Facebook ดูหรือว่าใน Google ดูก็ได้ว่าเอ๊ะเงี้ยวเนี่ยมาจากไหนนะครับ คือคำว่าเงี้ยวเนี่ยหรือว่าไทยใหญ่เนี่ยมี แหล่งอาศัยอยู่ตาม หัวเมืองเหนือของไทยนะครับ ตามภูเขาแล้วก็ตาม ทางพม่าในรัฐฉานจนถึงจีนตอนใต้นะครับ ก็มีกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ เป็น คนเก่าแก่อยู่แล้วนะครับ ก็คือคนไทยใหญ่มาตระกูลเดียวกับคนไทยเรานี่แหละนะครับ จะว่าอยู่ตามภูเขานะครับ ทีนี้เนี่ยคำว่าเงี้ยวเมืองแพร่เนี่ยมาได้รับ ความสนใจในช่วงของ รัชกาลที่ห้าที่เกิดกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้านะครับ ก็เนื่องจาก ถ้าไปอ่านดูเรื่องของประวัติศาสตร์ก็เนื่องจากเรื่องของการ ไม่พอใจในเรื่องระบอบการปกครองนั่นแหละก็เป็นทั่วไปของยุคสมัยนะครับก็เลยเข้าไปปล้น เมืองแพร่นะครับแล้วก็ถูกปราบปรามไป โดยไม่ไม่ได้เฉพาะมีที่แพร่นะครับที่ เชียงใหม่ลำปางที่ลำปางนี่ก็รู้สึกจะมีการสู้รบกันเพราะว่าเงี้ยวเนี่ยมีกระจายตัวไปทั่วนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากบฏเงี้ยวเมืองแพร่ใครอยากสนใจ ประวัติศาสตร์ยังไงก็ลองไป ศึกษาดูนะครับ อ่าทีนี้เรามาคุยเรื่องดาบดีกว่า ว่าทำไมถึงเรียกว่า อ่าดาบเล่มนี้เป็นดาบเงี้ยวเมืองแพร่นะครับ คำว่าดาบเงี้ยวเมืองแพร่ ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า จะอยู่ หรือ มีในเหตุการณ์กบฏเงี้ยวนะครับ ไม่ได้หมายความว่าดาบเล่มนี้อยู่ใน ในกบฏเงี้ยวนะครับต้องเข้าใจกันก่อนเดี๋ยวจะเอาไปปนกัน แค่ว่าดาบลักษณะนี้เนี่ยพบเจอมากใน ดาบของ กลุ่มคนไทยใหญ่ที่อยู่ในแพร่ก็เลยเรียกว่าดาบเงี้ยวเมืองแพร่นะครับ อ่าเล่มนี้ก็เจอเจอที่แพร่เลยนะครับดาบเล่มนี้เจอที่แพร่เลยนะครับก็เป็นดาบที่ ค่อนข้างสมบูรณ์อ่าผมลืมมาตลับเมตรมาอีกแล้วแต่ว่าวัดไว้แล้วนะครับก็ให้ดูชัดๆดูภายนอกก่อน นี่ครับ อันนี้ นี่ท้ายด้ามนะครับก็จะเป็นไม่ได้อุดโลหะไม่ได้อุดอะไรมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นไผ่มีรูอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หวายนี่อ่าให้ดูหวายหวายลงรักนะครับหวายจะออกสีน้ำตาลนะครับถ้าดาบทางนี้ผมสังเกตว่าหวายจะออกค่อนข้างสีน้ำตาลหวายสีน้ำตาลนี่ค่อนข้างมีอายุนะครับเป็นร้อยปีนะ ถ้าตั้งแต่กบฏเงี้ยวถ้าเราเอาตรงนั้นมาก็ประมาณร้อยยี่สิบปีนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าดาบเล่มนี้อยู่ในสมัยนั้นนะครับแต่ว่าเนี่ย สันนิษฐานว่ามีร้อยปีขึ้นอยู่แล้วดาบเล่มนี้นะครับ อันเนี้ยด้ามหวายครบทุกเส้นเลยนะครับ เชือกนี่เชือกพันมาใหม่นะครับเพราะว่าจะใช้จะจะห้อยจะอะไรเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเชือก สายคัมภีร์นะครับ แต่เชือกเก่าก็เก็บไว้นะครับ อันนี้เชือกเก่าที่ติดมากับตัวมันเลยถ้าอยากจะเปลี่ยนอะไรให้มันดูเก่าๆก็ใส่อย่างนี้นะครับ อ่า หวาย หวายครบนะครับนี่ หวายสวยเลย ฝักก็ฝักไม้ครบๆนะครับ อืม อ่า ด้ามด้ามนี้ค่อนข้างจะ พอดีมือนะครับเนี่ยดาบมือเดียว ประมาณเก้านิ้วนะครับด้ามยาวเก้านิ้ว อ่าเรามาดูใบดาบกันนะครับ อ่าใบดาบเป็นทรงปลายหวายนะครับ อ่าอันนี้ ยี่สิบนิ้วสองหุนนะครับเนี่ยใบดาบเล่มนี้ยี่สิบนิ้วสองหุนวัดมาแล้ว สันก็สันจั่วนะครับสันจั่วต่ำ ประมาณเก้ามิลนะครับ อ่าอันนี้สันจั่วต่ำประมาณเก้ามิลอาจจะมีอะไรรบกวนนิดนึงนะครับน้องไมเคิลอยู่ข้างหลังเห่าคนมาเก็บขยะ <laughs> อ่าอันนี้เป็นทรงปลายไว้นะครับเนี่ยปลายไว้ อ่าปลายไว้คืออะไรปลายไว้คือปลายดาบเนี่ยมันจะงอนขึ้นจะไม่เหมือนปลายแหลมดูตรงเนี้ยจะไม่แหลมไม่แหลมเลยนะครับก็คือว่าช่วงนี้มันจะโค้งขึ้นแล้วก็ช่วงคมเนี่ยจะโค้งขึ้นไปหาใบนะครับก็จะ ดูมันมนที่ปลายนิดนึงนะครับงอนงอนขึ้น อ่ากับลูกน้องเยอะไปหน่อย อ่าโอเคเล่มนี้ก็ใบสวยนะนะครับใบตีทบอยู่แล้วนะครับดาบอายุร้อยปีขึ้นเนี่ยดูอย่างนี้ก็ออกละ ถือว่าเป็นดาบที่ใบสวยเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะใบให้ดูใบก่อน อ่านะครับ อ่าทีนี้ก็เกิดคำถามเหมือนกับที่หลายคนสงสัยอ้าวแล้วมันดูยังไงเป็นดาบเมืองแพร่นะครับ เป็นดาบเงี้ยวเมืองแพร่นะครับ โอเคอันนี้เป็นเป็นที่ผม ศึกษาเองนะครับแล้วใครจะแย้งจะยังไงก็ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กัน เวลาเราดูดาบว่า เป็นสกุลช่างไหนเนี่ยสามารถนอกจากใบดาบแล้วนะครับถ้าใบดาบอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกนี่นะครับ เป็นปลายไว้เนี่ยปลายไว้แล้วก็ สันจั่วนะครับทรงประมาณนี้ ก็ออกได้หลายที่นะครับถ้าดูเฉพาะเฉพาะใบดาบเนี่ยออกไปทาง ปลายไว้ ทางไตก็ได้นะครับ ทางไตก็คือทาง ทางไทยใหญ่นะครับเนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยใหญ่ที่อยู่ในแพร่กับไทยใหญ่ที่อยู่ในรัชฉานเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างวัฒนธรรมใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า จะแยกจากไอ้ดาบลักษณะดาบเนี่ยแยกออกจากกันได้นะครับทางนู้นจะค่อนข้างยาวกว่าเยอะทางนู้นจะประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นิ้วเพียวกว่านี้นะครับแต่ก็วัฒนธรรมก็คือชนชาติเดียวกัน แต่เขาไม่ใช่เพิ่งอพยพมานะครับเขามากันเป็นสองร้อย สามร้อยปีละ สมัยก่อนเนี่ย ทางล้านนาจะใกล้ชิดกับทางไทยใหญ่มากกว่าทางสยามนะครับเพราะเขตติดต่อกันเขาก็ไปมาหาสู่กันปกตินะครับมันไม่มีพรมแดนไม่มีชายแดนเหมือนด่านเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันไปทีเนี้ยเราก็มาดูอ่ะ ถ้าทรงใบเนี่ยมันสั้นประมาณไม่ใช่สั้นนะครับประมาณยี่สิบนิ้ว ถือว่าเป็นดาบกลางๆนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบสองนิ้วที่พบเจอส่วนมากนะครับ แต่ถ้าเป็นทางดาบแลวไตหรือไทยใหญ่เลย ก็จะประมาณยาวกว่านี้ประมาณยี่สิบสามนิ้วยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ทรงใบก็จะเพียวกว่านี้ถ้าดูใบนะครับถ้าเป็นของ ฝั่ง ไทยใหญ่เลยก็จะ ใบก็จะเรียวกว่านี้ใบจะเล็กกว่านี้นะครับอ่าอันนี้คือหนึ่งดูทรงใบ สองจุดแยกก็คือนี่นะครับ ที่เราสังเกตได้อย่างหนึ่งคือคนมักมองข้ามถ้าฝักดาบเดิมนะครับอ่า ดูสีหวายนะครับ สีหวายจะออกสีน้ำตาลนะครับ อ่าถ้าเป็นพระบอกว่าจุดตายก็คือนี่วิธีการรัดหวายไปสังเกตดูนะครับอันนี้ผมให้ความรู้นะดาบลำปางดาบลำพูน ดาบไทยใหญ่นะครับ ดาบหรือ ฝักหวายจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือขนบไทยใหญ่อยู่นะครับก็คือถ้าเป็นขนบไทยใหญ่ทางแลวไตเนี่ยหวายพวกนี้เขาจะให้มาเยอะมากแบบทึบทั้งเล่มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดาบแพร่เนี่ย เขาจะเว้นช่วงเป็นข้อๆประมาณนี้อ่าเห็นไหมครับนี่หนึ่งสองสามลองไปดูในดาบที่เรามีนะครับเนี่ย อันนี้ข้อของดาบแพร่เนี่ย จะประมาณ เก้าถึงสิบวงหนึ่งข้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นลำปางลำพูนเนี่ย ข้อแบบเนี้ยจะประมาณแค่สองวงสามวงเองนะครับอ่า แล้วก็สีสีหวายจะออกอย่างนี้เลยดาบดาบเงี้ยวเมืองแพร่นะครับ เล่มนี้ถือว่า สมบูรณ์มากนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหวายไม่หายแม้แต่เส้นเดียวนะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับ แล้วเล่มนี้ประวัติก็ชัดเจนเจอที่ที่แพร่นะครับ รอยต่ออำเภอสองนะครับกับทางรองนะครับนี่ อ่า โอเคคลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์เนาะครับ ก็ช่วงนี้จะพยายามทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับสัปดาห์ละ ครั้งอาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากอาจจะไม่มีเกริ่นนำอะไรมากแต่ก็ได้สาระได้ความรู้บ้างพอสมควรนะครับแล้วก็อย่างน้อยก็ได้ชมดาบนะครับ อ่า ก็ได้ชมดาบ ด้วยว่าเอ๊ดาบมันมีแบบไหนบ้าง สำหรับผมเนี่ยผมว่าดาบดาบสวยทุกเล่มนะครับผมไม่ว่าของใครไม่สวยอ่ะสวยหมดทุกเล่มนะครับอยู่ที่ คนรักคนชอบนะครับ เราชอบแบบไหนก็มีคุณค่าหมดนะครับ อ่า ก็ ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำให้ อาทิตย์นี้ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วนะครับก็มีน้องในกลุ่มบอกพี่ช่วยทำให้หน่อยผมอยากเก็บไว้ศึกษาก็โอ้ก็มีกำลังใจนะครับ ก็เลยทำให้นะครับ หรือจะติดตามในเพจก็มีเพจของผมนะครับเป็นเพจเพื่อนรักดาบ ก็พิมพ์ไว้ใต้ปก YouTube อันนี้นะครับก็ลอง search หาได้เลยแล้วก็เข้ามาพูดคุยกัน หรือว่าเป็นกลุ่มซื้อขาย Facebook เนี่ยก็เป็นแอดมินอยู่กลุ่มตลาดนะครับ ศาสตรานะครับลองค้นหาดูหรือว่าจะมีกลุ่มอื่นๆเป็นพันธมิตรทั้งกลุ่มคมคนสัตตา โบราณศาสตราวุธเยอะมากนะครับลองเข้าไปศึกษาค้นคว้ากันดูมีอะไรก็ทักมาถามกันได้นะครับ วันนี้คงจบ อี พี นี้ดาบเงี้ยวเมืองแพร่สั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เอสุโขทัยด้วยนะครับผม